ท่านมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับผมเป็นปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์ครับขออำนวยอวยพรให้กับทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองโอ้อะไรจะได้มาโอ้ไอตีใช้ในร่องครับโอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ตีชัยณรงค์หน่อยครับป๊าดไอผมมาแต่ใส่น้อนี่เนาะโอ้มาอยู่อันผาดไปวะโอ้ขอบคุณครับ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 โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เน็กครับผม
ฮะ
โอ้ไอ้คือไหนวะผมนะโอ้ขอบคุณอะไรครับอันนี้ผมโมโหอีนี้นะครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอ้
ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวการ
เห็นบอกขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ตีชัยณรงค์ด้วยครับ
เอาเตยล่าเราพ่อแม่นบอก
ไอ้มางานอยู่นี่บ่
เต แมนอยู่ห่างจากนี่สามสิบสามสิบโล
โอ้ยผมผมเห็นข่าวขอบคุณหลายๆครับที่มาครับขอบคุณหลายๆ
เตยล่าแล้วเตยล่าเลยสิลงไปกินเรา
เตยล่าบ่
เตยล่าเลย
แล้วที่กินเรากันแล้วบ่บัดนี้โอ้ยไอ้บอลองเพลงอย่างใจเพลงบ่ครับ
กินเรา เอาเพลงได้เหรอ
เพลงเร็วๆอ่ะมันเพลงเพลงอย่างเนี่ยเฮ้ยนะครับ
มึงร้องเพลงอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
ผมก็เฮ็ดตัวบ่ถือคือการบาดเลยสมองบ่ได้ว่าสิเฮ็ดร้องเพลงหยังต่อไปแล้วตอนนี้คิดว่าแบบว่านอนอย่างเดียว
นี่ เอาเอาเพลงเดียวเพลงเดียว
เพลงเดียวครับ
สวยขยี้ใจ
สวยครับสวยขยี้ใจสวยขยี้ใจร้องได้ช่วยกันในฉันที่รักหนึ่งสองสามมาหลงรัก
เธอเข้าแล้วนะไม่ยอมอย่ายี้หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครองถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สุดที่มือสองลงที่ไหนน้องคิดเสียว่าเอาเอาละจะไป
ฟอนเป็นกันครับกันตอนสุดท้ายครับผม
สงสัยสงสัยว่าตั้งใจมาลองเพลงได้ตั้งใจไม่กินเราเลย
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกเดียวส่งมาแต่ใส่กันเธอปักสวยเหลือเกินอยากได้จริงแม่นเจ้าสิมีลูกเองกับบ่ได้เพียงกับมูลได้ใดอาเสือสงบงเอว
อลังการสร้างทางอีหลี สนองวาสนาของไอ้แน่นะได้ไหมคนดีสิมีบุญปอดนอนสักทีสิได้ไหม สู่บอนใจ
อีกรอบครับ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะจากในยอดยายี
หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง ที่สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญสัก ที่สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง คิดจะว่าเอา บุญ เซอร์ไพรส์มากๆครับผมพี่ตีชัยณรงค์ครับผมมามอบความสนุกสนานกับพี่น้องบ้านเราครับเสียงปรบมือดังๆให้อ้ายผมเนี่ย
มึงโดนกูเหยียบจนฝุ่นตลบเลยฝุ่นกอดรถ
โอ้โห ขอบคุณหลายๆครับผมเหยียบ
ตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจ บักอดีอะ เป็นคน
บอกนี่เป็น
เป็นคนบิวเป็นคนบิวบอกว่า
เป็นคนเดียวบ่
เออบอกว่า
ครับ
พี่ตีมาเล่นงานใกล้ๆบ้านพี่เล็กเลยพี่เล็กจัดผ้าป่ามาลงที่โรงเรียนวันเกิดพี่เล็กบอกโอ้ เดี๋ยวพี่ดูเวลาก่อน ถ้าเกิดว่าทันพี่จะไป
ครับ
ก็เลยโอเคดูเวลาว่าโอเคน่าจะทันอยู่แบบไปรถไปรถดาบเลยไปรถดาบ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ดีใจหลายๆครับ
อนุโมทนาสาธุครับผมอนุโมทนาบุญกับน้องๆแล้วก็ ดีใจที่เห็นคนรักน้องชายของผมนะครับผมมาเซอร์ไพรส์ตั้งใจตั้งใจ
ขอบคุณหลายๆครับผมก็ว่าอยู่อันพาสีดำผู้ใดว่ามาว่าผู้ใดว่ามาว่าเพราะผมก็บ่ได้เลี้ยวเบิ่งเพราะว่าผมจิตจบคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมวันนี้ดีใจมากๆนะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่พี่ตีได้มีโอกาสมาร้องเพลงตรงนี้นะครับผมจริงๆแล้วผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเป็นพี่ตีและพี่ตีจะมานะครับผมแต่ด้วยความน่ารักของพี่ตีนะครับผมตั้งแต่แรกเริ่มนะครับผมตั้งแต่ผมเข้าวงการแรกๆคุณได้พี่น้องนะครับเอ็นดูผมเอาผมไปงานน้ำผมก็ได้พวงมาลัยน้ำอ้ายนะครับผมอ้ายได้เป็นแสนผมก็ได้
ครับ
สองสามพันสี่ห้าพันมันก็ได้ติ๊บขึ้นกันแล้วเนี่ยครับเนี่ยครับคนรักตีชัยณรงค์ก็รักเน็กด้วยนะตอนนั้นนะครับผมจนวันนี้นะครับผมเราเติบโตครับผม
ครับผม ดีใจครับดีใจวันนี้จริงๆตั้งใจไม่ได้ว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาขึ้นเวทีนะครับ
ครับ
ตั้งใจจะมาสแต็กเหล้ากับนฤพล
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เอาสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตอำนวยพรนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท่าน
ครับผม
สะก่อนจังสองครับ ว้าว ขอบคุณครับผมสุดท้ายนี้ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่มามอบความสนุกสนานให้กับผมครับเข้า entertain กันละกันนะครับผมขอบคุณมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของบุญพระป่าในวันนี้ครับผมเน็คนฤพลตั้งใจทำมากๆนะครับผมก็หวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ถ้าผมได้มีโอกาสมาอีก พี่น้องเสการต้อนรับเป็นอย่างดีครับผมสุดท้ายนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้เจ้าของได้บ่ ด้วยความตั้งใจของลูกผู้ชายคนนี้ครับมันสิได้น้อยได้หลาย ผมเต็มที่กับมันแหละครับ ขออนุญาตขอบคุณพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นก็ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีนะครับผม ขอบคุณจากหัวใจนะครับ สุดท้ายนี้ขออนุญาตอำนวยอวยพรให้กับพี่น้องทุกๆท่าน มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับผมเป็นปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์ครับ ขออำนวยอวยพรให้กับทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง โอ้ อะไรจะได้มาโอ้ ไอตีใช้ในร่องครับ โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ตีชัยณรงค์หน่อยครับ ป๊าดไอ้ผมมาแต่ใส่น้อนี่เนาะ โอ้ว่าอยู่อันผาดไปวะ โอ้ขอบคุณครับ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  โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เน็ก ครับผม
ฮะ
โอ้ไอ้คือไงวะผมนะโอ้ขอบคุณหลายๆครับอันนี้ผมโมโหอีนี้นะครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอ้
ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวการ
เห็นบอก ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ตีชัยณรงค์ด้วยครับ
เอา เตยล่าเราพ่อแม่นบอก
ไอ้มางานอยู่นี่บ่
แมน อยู่ห่างจากนี่สามสิบสามสิบโล
โอ้ยผมผมเห็นข่าวขอบคุณหลายๆครับที่มาครับ ขอบคุณหลายๆ
เตยล่าแล้วเตยล่าเลยสิลงไปกินเรา
เตยล่าบ่
เตยล่าเลย
แล้วสิกินเรากันแล้วบ่บัดนี้โอ้ย
กินเรา
ไอ้พอลองเพลงหยังแกเพลงบ่ครับ
เอาเพลงได้เหรอ
เพลงเร็วๆเหรอมันเพลงเพลงหยังเนี่ยเฮ้ย นะครับ
มึงร้องเพลงอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
ผมก็เฮ็ดตัวบ่ถือคือกันบาดนี่ สมองบ่ได้ว่าสิเฮ็ดร้องเพลงหยังต่อไปแล้วตอนนี้คิดว่าแบบว่านอนอย่างเดียว
นี่ เอาเอาเพลงเดียวเพลงเดียว
เพลงเดียวครับ
สวยขยี้ใจ
สวยขยี้ใจเออสวยขยี้ใจสวยขยี้ใจ สวยขยี้ใจเล่นเล่นเล่นเหมือนพวกเราเล่นนะครับ
ซอยกันได้ไหมครับ เอาพวกเราขึ้นก่อนเลย
สุดท้ายท้ายสุดครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่ชายผมด้วย สวยขยี้ใจ สวยขยี้ใจ ร้องได้ช่วยกันในชุดที่รักหนึ่งสองสาม
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง หลงรักพี่หน่อยน้องคิดซะว่าเอา
เอาละจัดไป ฟอนเป็นกันครับกันต้นสุดท้ายครับผม
สงสัยสงสัย มาตั้งใจมาลองเพลงนี้ตั้งใจมากินเหล้าเลย
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกเดียว ส่งมากระใส่กันเธอปักสวยเหลือเกินจากไอจี แม่นเจ้าสิมีลูกเองก็ปล่อยเพียงกับบุญได้ใด มา
สง องเอว ภาลการสร้าง ทางอีหลี สนองวาสนาของไอ้แน่นะ ได้ไหม คนดีสิมีบุญ บ่นอสักทีสิได้ไหม สู่กันบ่อนไทย หลงรักเธอเข้าแล้วนะ
ไม่ยอมได้
หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง หลงรักพี่หน่อยรักพี่สิว่าเอา
อีกรอบครับ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะจากในยอดยาดี
หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง ที่สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญสุดท้าย ที่สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง คิดจะว่าเอา บุญ เซอร์ไพรส์มากๆครับผมพี่ตรีชัยณรงค์ครับผมมามอบความสนุกสนานกับพี่น้องบ้านเราครับเสียงปรบมือดังๆให้อ้ายผมเนี่ย
มึงเบิร์กูเหยียบจนฝุ่นตลบเลยเลยฝุ่นของรถ
โอ้โห ขอบคุณหลายๆครับผมเหยียบ
ตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจ บักอดีก็ เป็นคน
บอกนี่เป็น
เป็นคนบิวเป็นคนบิวเพราะว่า
เป็นคนเดียวบ่
เออบอกว่า
ครับ
พี่ตีมาเล่นงานใกล้ๆบ้านพี่เล็กเลยพี่เล็กจัดผ้าป่ามาลงที่โรงเรียนวันเกิดพี่เล็กอ่ะโอ้เดี๋ยวพี่ดูเวลาก่อน ถ้าเกิดว่าทันพี่จะไป
ครับ
ก็เลยโอเคดูเวลาว่าโอเคน่าจะทันอยู่แบบไปรถไปรถดาบเลยไปรถดาบ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆโอ้ยดีใจหลายๆครับ
ครับผม อนุโมทนาสาธุครับผมอนุโมทนาบุญกับน้องๆแล้วก็ ดีใจที่เห็นคนรักน้องชายของผมนะครับผมมาเซอร์ไพรส์ตั้งใจตั้งใจ
ขอบคุณหลายๆครับผมก็ว่าอยู่อันพาสีดำผู้ใดว่ามาว่าผู้ใดว่ามาว่าแต่ว่าผมก็บ่ได้เลี้ยวเบิ่งเพราะว่าผมจิตจบคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมวันนี้ดีใจมากๆนะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่พี่ตีได้มีโอกาสมาร้องเพลงตรงนี้นะครับผมจริงๆแล้วผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเป็นพี่ตีและพี่ตีจะมานะครับผมแต่ด้วยความน่ารักของพี่ตีนะครับผมตั้งแต่แรกเริ่มนะครับผมตั้งแต่ผมเข้าวงการแรกๆผมเรียกพี่น้องนะครับเอ็นดูผมเอาผมไปงานน้ำผมก็ได้พวงมาลัยน้ำอ้ายนะครับผมอ้ายได้เป็นแสนผมก็ได้
ครับ
สองสามพันสี่ห้าพัน มันก็ได้ติดคือกันแล้วเนี่ยครับนะครับคนรักตีชัยณรงค์ก็รักเน็กด้วยนะตอนนั้นนะครับผมจนวันนี้นะครับผมเราเติบโตครับผม
ครับผม ดีใจครับดีใจวันนี้จริงๆตั้งใจไม่ได้ว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาขึ้นเวทีนะครับ
ครับ
ตั้งใจจะมาสแต็กเหล้ากับนฤพล
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับผม เอาสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตอำนวยพรนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท่าน
ครับผม